สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับแอดมินมาอัปเดตวันที่ 23 งานบอสบอยและก็ซ้อแอน บอสบอยหมอลำใจเกินร้อยเต็มวงทำการแสดงที่บ้านนาโพตำบลนางิ้วอำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นก็คงไม่ไกลเพราะว่าเมื่อเช้าบอสบอยก็หลังจากที่เสร็จงานที่อำเภอโกสุมจังหวัดมหาสารคามกับแม่นมอาร์ตก็ได้ไปที่บ้านที่ขอนแก่น ก็ไปพักผ่อน นะครับก็ถึงเกือบเที่ยงนู่นแหละก็ไม่ได้ถึงเช้าเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ส่วนซ้อแอนวันนี้ ก็เล่นที่จังหวัดสกลนครเป็นร้านตากอากาศสำหรับใครที่อยู่ใกล้ทั้งสองงานก็อย่าลืมไปให้กำลังใจบอสบอยและซ้อแอน และก็ยังมีโมเมนต์นะครับก่อนที่จะจากกันก่อนที่จะแยกย้ายกัน ซ้อแอนก็ไปส่งบอสบอยก่อนที่จะแยกย้ายกันไปทำงานซึ่งบอสบอยก็คงต้องออก ไปก่อนนะครับซ้อแอนก็ตามๆกันไปถือว่าเป็นอะไรที่น่ารักของทั้งคู่นะครับสำหรับวันนี้
แล้ว
ค่ำแล้ว
ไปแล้ว
ไปทำงานกันค่ะหนูก็จะไปสกลนคร
เอาโทรศัพท์ไปเนี่ย
กับเขาวิ่งไปเอาของกินก๋วยเตี๋ยว อ๋ออากาศติดลบที่ญี่ปุ่นวันนี้ก็น่าจะหนาวนะคะ พี่บอยอยู่อะไรนะ เขาสวนกวาง ส่งพี่บอยไปทำงานกันเอารองเท้าไปไหน ชิวให้5 โมงกว่าๆนี้ก็ค่ำแล้วนะคะ
นี่เห็นไหม
<laughs> บายบายพรุ่งนี้เช้าเจอกัน สู้ๆนะคะ อยู่ในกระเป๋าเครื่องหนึ่ง บายบายครับ <coughs> สวัสดีค่ะ
สำหรับแฟนคลับท่านไหนที่อยู่จังหวัดสกลนครอยู่แถว
อยู่ให้
ร้านตากอากาศก็อย่าลืมไปให้กำลังใจซ้อแอนในค่ำคืนนี้ส่วนใครที่อยู่แถวจังหวัดขอนแก่น
หมอนก็มี
อำเภอเขาสวนกวางก็อย่าลืมไปให้กำลังใจหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัย
เจ็บหรอก
วันนี้แยกกัน อาจจะดูเหงาๆหน่อยนะครับบอสบอยทีไรที่แยกกันกับซ้อแอนหรือว่าซ้อแอนแยกกันกับบอสบอย
อันเดียวกัน
ช่วงนี้
เย็บใส่
ก็จะมีอาการเหงาๆกันทั้งสองคนแต่ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะครับสู้ๆงานกันไป สำหรับสองคนนี้
อยู่เมื่อกี้